อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับผู้ชมครับที่ถูกจับตามองอย่างมากในเวลานี้เนี่ยนะครับสำหรับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D นะครับที่เมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านอัยการก็ได้มีการยื่นฟ้องนะครับดาราสาวคุณพิงกี้สาวิกาไปนะครับแล้วคุณพิงกี้เนี่ยก็ไม่ได้รับการประกันตัวด้วย เลยต้องมีการส่งตัวคุณพิงกี้เนี่ยเข้าเรือนจำในทันทีนะครับ ขณะที่ล่าสุดวันนี้ครับผู้ชมครับมีรายงานระบุนะครับว่าทาง DSI เนี่ยมีการออกหมายเรียกเพิ่มเติมก็คือ ดีเจแมน แล้วก็ใบเตยนะครับโดนหมายเรียกครับให้เข้ามาให้ข้อมูลให้ปากคำในคดีแชร์ Forex เหมือนกัน เนื่องจากว่าทาง DSI เนี่ยเขาพบความเชื่อมโยงกับเคสก่อนหน้านี้ด้วยนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมเป็นคดีอีกหนึ่งคดีที่น่าจับตามองอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับคดีแชร์ Forex นะครับโดยในวันนี้เนี่ยนะครับนายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด เขามีการออกมาเปิดเผยความคืบหน้าของคดีแชร์ Forex นะครับว่าอัยการคดีพิเศษ4เนี่ยเขาได้มีการยื่นฟ้องคดีนี้เนี่ยทั้งหมด3สำนวนด้วยกันนะครับโดยมีนายอภิรักษ์โกภูธิ โดนข้อหาพรบคอมครับแล้วก็พรกร่วมกันกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับแล้วก็ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนด้วย คดีที่2ครับก็คือมีการฟ้องกลุ่มแม่ข่ายนะครับโดย2คดีนี้เนี่ยศาลมีการสั่งรวมพิจารณาเป็นคดีเดียวกันและนัดตรวจพยานหลักฐานในวันที่29สิงหาคมนะครับเวลา 9 นาฬิกา จนกระทั่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับมีการยื่นฟ้องนักแสดงสาวพิงกี้สาวิกาชัยเดชพร้อมกับแม่และพี่ชายในข้อหาเดียวกันนะครับศาลในนัด26กันยายน ทั้งหมดนะครับฟ้องไปแล้ว24คนด้วยกัน ทั้งนี้ครับคุณผู้ชมจากการตรวจสอบสำนวนของอัยการฝ่ายคดีพิเศษ4นะครับก็เห็นว่าการกระทำของจำเลยทั้ง3กลุ่มเนี่ยมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกัน อัยการก็จึงมีคำแนะนำให้กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับมีการออกหมายเรียกผู้ต้องหาอีก16คนมาสอบสวนดำเนินคดีเพิ่มเติมซึ่ง ในนั้นนะครับคุณผู้ชมครับมีดีเจแมนพัฒนพลแล้วก็ใบเตยอาสยามแฟนสาวเนี่ยรวมอยู่ด้วยครับเบื้องต้นเนี่ยฟ้องไปแล้ว24คนนะครับขณะที่มีรายงานเพิ่มเติมว่าขณะนี้เนี่ยทางด้านผู้สื่อข่าวเนี่ยยังไม่สามารถที่จะติดต่อคุณใบเตยแล้วก็ดีเจแมนได้นะครับพยายามจะสอบถามข้อมูลเรื่องนี้แต่ยังติดต่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวคงจะมีความคืบหน้า มารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบเพิ่มเติมต่อไปนะครับ ข่าวไวTNewsครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ